เนื้อที่ประมาณ50 ไร่นะ
ครับ
อยากรับรถไม่อั้นนั่นแหละมาให้เต็มเลยในภายอาทิตย์หนึ่งนะ
ครับ แล้วก็ตอนนี้เรา ครับเราอยู่กับท่านผู้จัดการด้วย
อย่านานเพราะงานเรา ผู้จัดการ เรียนเชิญเลย
ครับผม
ก็จะเอาพี่ก็รับมารับรถมาทำงานด้วยกันนี่แหละ เออมารับรถมาทำงานด้วยกัน
อ๋อ
เนี่ยคนจ่าย
มา
เนี่ยครับพื้น
ตังค์ครับเนี่ยคนจ่ายตังค์ตัวจริง
เออ
นี่แหละครับ พามาดูพื้นที่ที่จะเปิดบ่อใหม่นะฮะสำหรับใครที่ยังมีรถว่างอยู่
เออ เออ
ติดต่อมาด่วนเลยตอนนี้
เออ
หลังสงกรานต์นี่พร้อมเลย
พร้อมมาเลยมาเลยมาเลยรับรถ
เออ รับไม่อั้นรับไม่อั้นงานมีเยอะ
รับไม่อั้นเอาเต็มนี่แหละ
ครับ
เหลืออีกหลายบ่อ
เพิ่มความมั่นใจให้กับทางท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันว่าเราจะเบิกตังค์กับใคร
นี่แหละครับคนนี้แหละครับ
นี่เลยป๋าเชิญยืนยันฮะ
เหลืออีกหลายบ่อเหลืออีกหลายบ่อมาเลย
เขาไม่จ่ายเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับผม นี่
ไม่ต้องกลัว
<laughs>
เรื่องเงินการันตี
ยืนยันนะฮะ
ยืนยันยืนยัน
อืม
ก็พยายามที่จะให้จบก่อนหน้าฝนมา
อืม
ถูกต้องถูกต้อง 15 วันเงินออกอ่ะ
ครับผมที่ ทิ้งดินเหรอครับป๋า
ที่ทิ้งดินประมาณไม่เกินกิโล
ไม่เกินกิโล
วิ่งจากนี้ไปนะ
ครับไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลไม่เกินกิโล
ครับเมื่อกี้ผมสำรวจแล้วมีหลายจุดหลายแปลงเหมือนกัน นี่คือ
15 วันเงินออกเลยน้ำมันมีให้
ฮะ การันตีท่านผู้ชมปะเดี๋ยวพาไปดู ในพื้นที่ขุดตรงนี้
บอกคุณใหม่เลยไปดูเลย นี่แหละเนี่ย
ใครมั่งอ่ะ ครับ ใครมั่งอ่ะ แล้วทำอะไรหุงข้าวเหรอ เออน่ากินด้วยไปข้าวอย่างนี้ ข้าวภาคสนามนี่
เพราะเจ้ายางรัดมาทางนี้
อ๋อ
มันรถมันเข้าไปได้ครับ
แล้วทำอะไรกินกัน
จุดนี้คือจุดสุดท้ายนะฮะ
ป่าไม่อย่างครับ
สุดท้ายสุดท้าย
นี่ครับ
จุดสุดท้ายแล้ว
มีการ์ด security
มีการด้วย
มีการ
คอยดูแลความเรียบร้อย
ดูแลความรักษาความสงบ
ก็รับประกันได้ว่ารถของท่านยังอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีใครมาขโมยแน่นอน
อยู่ที่สาม
มีคนมีการอยู่ด้วย
ฮะอยู่24 ชั่วโมง
พลาดเลยสัมภาษณ์
ครับผม
สวัสดีครับลุง
นี่ครับ
นี่เข้มแข็ง รถเราพร้อมแล้ว
โอเค
เราก็จะพร้อมลุยกัน บ่อนี้เพิ่งเปิดนะฮะ เพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเคลียร์ลิงหน้างานจบ
บ่อนี้เคลิ่งหน้างาน50 เซน นู่นน่ะบ่อเราไปถึงนู่นน่ะ
อ๋อ
ไปถึง
ติดคลองแหละ
ติดชายคลองห่างจากชายคลองประมาณ30-40 เมตรอ่ะ
ครับผม
ติดยาวไปนู่นขึ้นไปนู่นหาต้นตาลนู่น
สุดอาณาเขตเลย
สุดหน้าเขตนู่นแล้วก็ยาวลงมานี่ เนี่ยมาจนถึงนี่แหละ เนี่ยหลักปากบ่ออยู่นี่
ครับ
ปากบ่ออยู่นี่
ดินละป๋า
ดิน clearing
เคลิ่งเกิน50
ครับผม
ดิน clearing เอาไปทิ้งตรงนี้ใกล้ๆนี่
เซน
ตรงที่เขาทิ้งกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
ส่วนดินตรงนี้ก็เอาไปทิ้งประมาณไม่เกิน1 กิโล
ตักง่ายเทง่ายอยู่เนาะ
ตักง่ายเทง่ายไม่ติดกระบะ
โอ้ดินไม่ติดกระบะอยู่แล้ว
ครับ
ดินแห้งแก๊บเลย
การันตีเลยไม่ติดกระบะ
มีชุดก่อนอันนี้ขุดไปแล้วฮะผมทำคลิปให้ผู้ชมดูก็คือยกนี่ไหลเลย
ยกไม่ทันสุดหรอกไหลหมดแล้ว
ข้างล่างเป็นดินปนลูกรังด้วย ดินปนลูกรังทรายปนลูกรัง
ความลึกของเราล่ะครับตอนนี้เราจะเอากี่เมตรฮะ
10 เมตร 50 จับชั้นดินเดิมลงไป10 เมตร 50
พอเคลิ่งเสร็จแล้วเหลือ10
10
เมตรแหละ
ถ้าเคลิ่งลงไปก็เหลือประมาณ10 เมตร
ตีไปประมาณ 10 เมตรเราประมาณ 10 เมตรนะฮะ
10 เมตร 10 เมตรพวกที่มาทำได้ทำ10 เมตรแหละส่วนมากง่ายๆ
ใช่
ทุกบ่อเลยเท่ากันประมาณ 10เมตร
ทุกบ่อเท่ากันทุกบ่อเท่ากัน
นี่คือบ่อจุดสุดท้ายครับ มีคนมาดูงานแล้วหนึ่งคน รถจอดก็คือรอทีมงานพร้อมครับลงได้เลย
ฝนตกครับวันนี้ฝนตก
ที่ตรงนี้แหละ
รถดีเข้ามาร่วมแล้วฮะ ก็จะมีการตรวจหน้างานแบบนี้ฮะประจำเลย รับประกันครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเรามารับเหมาแล้วไม่มีทิ้งกันแน่นอน ดูแลกันถึงที่ทุกทีมครับ